สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะองค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพบรเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จโตหลังหลวงปู่สุขปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ออกวัดผาทั่งนะคะพี่จังหวัดอุทัยธานีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกองค์นี้นะคะพี่ขอที่เจ็ดร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมนะคะพี่วัดช้างให้รุ่นใต้ร่มเย็นปีสองห้าสองหกนะคะพี่ชุบนิกเกิลองค์นี้นะคะพี่ขอที่เจ็ดร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพญาเต่าเรือรุ่นปลดหนี้ปีสองห้าสี่ศูนย์หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ตอกโค้ดด้วยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่พันห้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ สวยมากเลยนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาสีม่วงหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะพี่จังหวัดราชบุรี ปีสองห้าหกหกนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่พันห้านะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อเหนียง วัดสองพี่น้องนะคะพี่จังหวัดสุพรรณบุรี ปีสองสี่หกแปดนะคะพี่เป็นเนื้อทองแดงสภาพดีนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่พันห้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพุทธเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่หลังจานะคะระยัน ไม่ทราบที่องค์นี้นะคะขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น สิงหินหยกแกะนะคะพี่สภาพใช้ ไม่ทราบที่นะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพญาเต่าเรือรุ่นปลดหนี้หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นแรกตอกโค้ดด้วยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่พันหกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะสวยนะคะพี่ อันนี้นะคะพี่เป็นเศียรพ่อแก่หลวงปู่แพ้วนะคะพี่วัดลางหมันจังหวัดนครปฐม เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะพี่ อันนี้นะคะขอที่หนึ่งพันนะคะ สวยนะคะพี่อันนี้ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เจ้าสัวบายนเนื้อผง หลวงปู่หงสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์ปีสองห้าสี่แปดนะคะพี่องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อฤาษีเนื้อผงนะคะพี่หลวงปู่พรหมมา วัดสงหินผานางคอยจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จกิ่งนะคะพี่หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์นะคะพี่อายุแปดสิบสามปี องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยนะคะ กิ่งดังนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงรูปเหมือนขี่เสือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ปีสองห้าสองสององค์นี้ขอที่แปดร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระนางพญารุ่นหกสิบอรหันต์ วัดนางพญานะคะพี่จังหวัดพิษณุโลกปีสองห้าสามแปด องค์นี้นะคะขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นเบี้ยแก้ หลังล็อกเก็ตนะคะพี่หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม ถักเชือกลายธงชาตินะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่แปดร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผง หลังก้างปลานะคะพี่พิมพ์ใหญ่นะคะ ถักเชือกจับขอบพร้อมใช้เลยค่ะพี่เนื้อจัดมาก องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เก่าเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสามเหลี่ยมหลวงพ่อโต บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะปีสองห้าหนึ่งห้านะคะพี่เป็นเนื้อปากกาพิมพ์ใหญ่ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่พันห้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าปีสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะพี่เป็นเนื้อทองผสมต่อโค้ดด้วยนะคะปลุกเสกพิธีใหญ่นะคะพี่องค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะมีลูกข้างในนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปเหมือนปั๊มพิมพ์เข่ากว้างเจริญพรหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะพี่รุ่นแรกปีสองห้าห้าสี่นะคะพี่เป็นเนื้อทองแดงต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานกล่องเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยนะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดหลังสอกอเนื้อสัตตโลหะนะคะพี่พิมพ์เตารีดใหญ่ วัดห้วยมงคลนะคะพี่ปีสองห้าสี่สี่กล่องเดิม องค์นี้นะคะขอที่พันห้านะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีวัดระฆังกรุงเทพ ปีสองห้าสามสามนะคะพี่เป็นเนื้อผงกล่องเดิม ปั๊มตาระฆังด้านหลังนะคะพี่องค์นี้ขอที่ หนึ่งพัน นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปเหมือนสมเด็จโตอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีวัดระฆังกรุงเทพ ปีสองห้าสามเจ็ดนะคะพี่เป็นเนื้อผงกล่องเดิม ปั๊มตาระฆังนะคะพี่ด้านหลัง องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ